สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มี Pick a card มาให้เพื่อนๆเล่นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาผ่านเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุผลใดนะคะทำไมเขาถึงเข้ามาในชีวิตเรานะคะเขามีความต้องการอะไรมีจุดประสงค์อะไรถึงเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เราคบอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านเข้าผ่านไปผ่านมาในชีวิตเราเขาเข้าออกออก on on off off นะคะเพื่อนๆดูไว้นะคะกองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือของแม่หมอนะคะกองที่ 2 อยู่ตรงกลางนะคะกองที่ 3 อยู่ขวามือของแม่หมอนะคะ1นะคะ2นะคะแล้วก็3นะคะเพื่อนๆเลือกนะคะใบที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจเพื่อนๆที่สุดนะคะ นะคะถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะว่านะคะกองที่1นะคะเขาเข้ามาในชีวิตเราเพราะอะไรนะคะ กองที่1นะคะดูหน่อยนะคะเขาเข้ามาในชีวิตเราเขามีจุดประสงค์อะไรนะคะต้องการอะไรในชีวิตเราคะ สี่เหรียญนะคะ5เหรียญตอนนี้จะเป็น5เหรียญนะคะ4เหรียญ5เหรียญนะคะ The Magician นะคะดูดีๆนะคะคนที่เลือกกองที่1นะคะคนที่เข้ามานะคะอาจจะมีจุดประสงค์ในเรื่องของการเงินคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะหัวหมอนะคะ The Magician นะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะเมื่อเขาคิดว่าเขาอยากได้อะไรเขาจะต้องได้นะคะฉะนั้นนะคะ สิ่งเดียวหลักๆเลยที่แม่หมอมองเห็นนะคะที่เขาเข้ามาในชีวิตเรา on on off off นะคะเขาเข้าออกออกวนเวียนอยู่ในชีวิตเรานะคะทำท่าทำทีเป็นเหมือนหวงแหนนะคะความจริงเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือนะคะเขาคิดนะคะว่าเขาอยู่เหนือกว่าเราเขาสามารถควบคุมเกมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขาเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะมองว่านะคะกองที่1นะคะคนที่เข้ามานะคะ จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะส่วนมากนะคะ ขอดูนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะกองนี้นะคะ เขาเข้ามานะคะในชีวิตเพื่อนนะคะเพราะอะไรนะคะ Two of Cups นะคะ Knight of Cups ว้าวนะคะ The Justice นะคะเข้ามาเพราะความรักความห่วงใยนะคะความหวังดีนะคะเขาคิดว่าเราเป็นคู่ของเราและเขาอยากมอบความยุติธรรมให้นะคะกองที่2นะคะเข้ามาเพราะความรักความห่วงใยความหวังดีและก็อยากนะคะมอบความยุติธรรมให้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแต่ความใส่ซื่อบริสุทธิ์ความจริงใจนะคะอันนี้มองว่าเขารักเราเขาก็เลยเข้ามาในชีวิตเราวนเวียนเข้ามาในชีวิตเรานะคะชาวกองที่2นะคะยินดีด้วยนะคะไพ่ออกมาตรงมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักล้วนๆเลยนะกองที่2นะคะ นะคะกองที่3นะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะเขาเข้ามาในชีวิตเราเพราะอะไรนะคะ <coughs> เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็1ถ้วยนะคะ เขาเข้ามาเพราะเขาอยากเริ่มต้นกับเรานะคะ อยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์ความรักกับเรานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ เพิ่งจะรู้จักกัน เพิ่งจะคบกันนะคะ คนที่เข้ามาตอนนี้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ เขาเริ่มรักเรานะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็อยากจะสานต่อความสัมพันธ์กับเรานะคะ อยากจะเริ่มต้นด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่แน่ใจนะคะ มีแง่กับเรานะคะ อาจจะไม่มั่นใจในตัวเราว่าเราจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาได้หรือไม่นะคะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วนะคะ ว่าเขารักเรา เขามีความรู้สึกดีๆให้เรานะคะ ก็เลยอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ไปในระยะยาวนะคะ ชาวกองที่ 3 นะคะ Congratulations ค่ะ